So I can taste you on my tongue with your lips to kiss like the red hot sun. You're one big sugar rush. Suck me in, suck me in, hold me down to
สวัสดีค่ะ นี่มีนานะคะ วันนี้มีนาอยู่ที่ออสเตรเลียแถวบริสเบนนะคะ ที่ Lone Pine Koala Sanctuary ซึ่งมันมีโคอาล่ามากมาย แล้วก็แคนการูมากมายด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้วย
แฟนเพจ
มีนากับเพื่อนแคนการูมาอยู่ด้วยกัน ว่าเขาน่าจะชอบนะ
And then his big his back leg.
โหขาของแคนการูมันยาวมากนะคะ แล้วก็ tail ก็ยาวมากอะตอนที่เขาทะเลาะกันเขาก็จะยืนอยู่ที่ที่หางมันแล้วก็จะตีด้วยเท้ามันด้วยนะคะ ยาวมาก อันนี้ตัวใหญ่เลยนะคะ
They're very, they've got very, very strong legs, and that's how they fight. You see them fight.
ทีนี้ก็มีอีมิวด้วย ซึ่งมันเป็นนกที่ใหญ่มาก มีขาสองตัวแล้วก็เดินที่ที่พื้นต่างๆนะคะ ก็มันตัวใหญ่ดี แล้วมีนาชอบตั้งแต่เด็ก เพราะว่าตอนเด็กก็มีนาก็มีตุ๊กตาที่เป็นอีมอีมิวนะคะ เนี่ยตรงนี้ จับได้ด้วยอ่ะ ทีนี้มันก็จับได้นะคะ จับเล่นได้อะไรเงี้ย แต่มันของไม่ชอบมันก็เดินเดินหนี เดี๋ยวจะลองเดินดู
Rainbow. Is it a rainbow one? I don't see any rainbows.
I'm calling it flower.
Come on.
จับมาแล้ว แต่กลัวนิดนึง ไม่แน่ใจว่ามันจะรู้สึกรำคาญก็เลยไม่กวนมันละ อ่ะไปต่อดีกว่า
Very high occupancy rate. So uh, that's been a variety of things today.
Oops. อ่ะอยากอยากเล่นด้วย
เอา เมื่อกี้มีได้ดู dog show ที่มันอ่า เป็นเป็นหมาที่ตอนแกะนะคะอันนี้เป็น Australian Kelpie แล้วมีน่าก็ชอบหมามากเลย แล้วก็เออหมามันก็ตอนแกะมาใส่เข้านี้ ต่อเข้านี้แล้วก็หมาก็เขาด้วยติดแน่นเลยอะค่ะ
If I used to wear these boots or joggers all the time, shearing last about two or three months.
อือ หือแกะ ก็ชิดกันมากเลย น่าจะร้อน
These moccasins, they're made out of this flour machine.
มากนะคะ
I can't see my
ใครมาหาตอนกินข้าวนี่เรียกว่า magpie นะคะ มาหาด้วย แล้วก็มี lizard ด้วยเยอะแยะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูดีกว่า น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้คือ koala bear ที่ยังเล็ก ยังเด็กอยู่เลยอ่ะ น่ารักมากอ่ะ ไปตรงนี้ดีกว่า ข้างล่างมีนานี้ก็มีสัตว์ของออสเตรเลียอีกสัตว์หนึ่งนะคะ อันนี้คือดิงโก้เป็นหมา หมาป่า ไม่ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ป่า แต่ว่าอันนี้มันเป็น หมา wild dog ของออสเตรเลียนะคะ ดิงโก้มันมันเห่าไม่ได้ มันเห่าได้อย่างเดียว เมื่อกี้มีนะก็เห็นชนิดหนึ่งที่เป็นสัตว์ของออสเตรเลียคือนก cocklebur นะคะ อันนี้ก็จะมีเสียงเหมือนหัวเราะที่ได้ยินเมื่อเช้านี้ <laughs> อย่างนี้นะคะ ก็เมื่อกี้เห็นเดี๋ยวโชว์ให้ดู กำลังจะกินหนูด้วยนะคะ ก็มันจะทำให้เอ่อมันก็จะตีมัน ซึ่งมัน มันก็รู้ว่ามันตายแล้วแต่มันทำให้มันมันแบบนิ่มมันกินได้ง่ายอะไรเงี้ย แล้วก็กลืนได้เป็นทั้งตัวเลยนะคะ และอันนี้ คือสัตว์จากออสเตรเลียอีกชนิดนึงนะคะ ก็มีหลายชนิดมากเลย อันนี้คือชนิดเอ่อ platypus นะคะ ซึ่งมันจะมีปีกเหมือนเป็ด มีเท้าเหมือนเป็ด อันนี้ก็เหมือน บีเวอร์รู้จักไหมคะฉันไม่ไม่รู้ว่าภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรอะแต่มันเป็น อ๋อแล้วก็มันออกไข่ด้วยนะคะ ก็ถึงมันมันมันเป็นสัตว์ที่แปลกมาก แต่ว่ามันก็ มันมันก็โตที่ออสเตรเลีย มันก็เกิดที่ออสเตรเลียนะคะ ซึ่งออสเตรเลียก็แยกจากทั่วโลกอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยมีสัตว์แปลกๆที่ที่อื่นไม่ค่อยมีนะคะ เดี๋ยวโชว์ให้ดู
He's on the way. They're meal one. They're baby one. Oh, look at it.
อันนี้จะเป็นงูที่ โอ๊ยนึกคำไม่ออก อันนี้จะเป็นงูที่มีพิษอ่าแย่มากที่สุดอันดับสองในโลกนะคะ แล้ววันนี้คือตัวที่มีพิษแรงมากที่สุดในโลกนะคะ ก็ที่ออสเตรเลียมีประมาณสิบอันดับแรกที่มีพิษมากที่สุดในโลก อยู่ที่ออสเตรเลียหมดเลยนะคะ ก็ถ้าจะไปเที่ยวตอนกลางคืนเดินเล่นในนู่นนั่นก็ระวังด้วยนะกันนะคะ
So many.
ตอนนี้มีนาเดินเยอะมากแล้ว แล้วก็ลุงมีนาก็พาไปเที่ยวเยอะแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วก็บาร์บีคิวกับลุงกับครอบครัวกันด้วยนะคะ ก็สำหรับ Lone Pine Koala Sanctuary ก็หมดแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวตอนเย็นน่าจะสรุปให้ฟังว่ามีนารู้สึกยังไงในวันแรกที่ออสเตรเลียนะคะ
I'll do that if I if I study.
โหสว่างมากเลย เห็นแล้วนะคะบริสเบนอยู่หลังเนี้ย ตอนนี้อยู่จุดสูง ไม่รู้ว่าสูงสุดหรือเปล่า แต่ว่ามันสูงแล้วก็เห็นทั้งบริสเบนนะคะ อันนี้เป็นเมืองใหญ่ไม่แน่ใจว่าอันดับไหนของออสเตรเลีย แต่ว่าก็ใหญ่พอสมควรมีประมาณสองล้านคน แล้วก็มันจะกว้างมากเลยนะคะ มันก็จะมีในเมืองอยู่แถวนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเห็นแถวนี้ ที่มันมีตึกสูงๆแต่มีนายังไม่ได้เข้าไป มีนาก็อยู่รอบๆ แล้วก็เห็นอืมก็ก็เห็นแบบ suburb นะคะ ก็มีบ้านบ้างอะไรเงี้ย มันดูก็ดูแบบดูเล็ก แล้วก็ดูมีสีเขียวเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ผ่านไปหลายวันแล้ว แล้วมีนาก็อยากสรุปว่าวันนั้นอะรู้สึกเป็นไงที่ไป Koala Sanctuary นะคะ ก็รู้สึกดีนะคะ มันก็ได้เห็นรอบๆเห็นเห็นสัตว์ออสเตรเลียมากมาย แล้วก็มันที่มันที่มันตลกทีก็คือแบบที่ออสเตรเลียมันมีสัตว์ที่ที่อื่นไม่ค่อยมีอะค่ะ ก็ถือว่าถ้าถ้ามาออสเตรเลียก็ต้องดูสัตว์ต่างๆทั้งหมด เพราะว่าอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของออสเตรเลียด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ที่อื่นไม่มี อ่ะก็ ต่อไปก็จะไปเที่ยวไหนต่อ ก็จะไปเที่ยว Fraser Island นะคะ แล้วก็ไปเที่ยว Brisbane ด้วย อืม ก็มียังมีหลายที่อยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Tschüss.